วันก่อนที่ทำสรุปไว้ให้น้องป.6 กับพี่ม.2 เรื่องเส้นขนานใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยแล้วก็ท้ายของสรุปอันนั้นนะคะที่เป็นคอนเทนต์เนี่ยเราจะมีข้อสอบให้ทำอยู่2ข้อไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าเปิดเจอหรือเปล่าเนาะแต่ว่าวันนี้จะเอามาสรุปให้ฟังพูดให้ฟังสั้นๆอีกทีนึงแล้วก็จะมาเฉลย2ข้อนั้นนะคะ เรื่องเส้นขนานจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ยาก อธิบายคร่าวๆก่อนเส้นขนานเนี่ยคือเส้นตรง2เส้นที่มันวางตัว ไม่ ห่างเท่าๆเดิมระยะห่างเนี่ยมันห่างเท่าๆเดิมตลอดทั้งเส้นเลยไม่ว่าเราจะวัดระยะห่างตำแหน่งนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ถ้ามันห่าง5เซนก็จะ5เซนไปตลอดเพราะฉะนั้นเส้นขนานเนี่ยไม่มีทางที่มันจะมาเจอกันคราวนี้ นิยามต่างๆของเส้นขนานเนี่ยน้องๆป.6 ที่จะไปสอบเนี่ยหรือพี่ม.2 ก็แล้วแต่อย่างหนึ่งที่ต้องรู้เราต้องรู้ว่าถ้าเรามีเส้นขนาน1คู่ตัดกับเส้นตรง1เส้นเนี่ยมันจะเกิดมุมทั้งหมด8มุม8มุมในที่นี้ ขอ วาดรูปตรงนี้เลย8มุมนับเลยเนาะตัวนี้คือ1 2 3 4 5 6 7เวียนทางนี้ดีกว่า7 8แบบนี้นะคราวนี้ไอ้8มุมตรงเนี้ยเราจะมองว่า เส้นขนานของมันคือเส้นนี้ถูกไหมคะ เส้นนี้เป็นเส้นแบ่งแนว เส้นขนานคือเส้นนี้เนาะ คราวนี้มันก็จะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกเราจะนับมุมที่อยู่ข้างในตรงนี้2มุมเนาะอันนี้อีก2มุมก็คือเป็น4มุม4มุมนี้เราเรียกมันว่ามุมภายใน4มุมนี้เราเรียกมันว่ามุมภายใน คราวนี้ถามว่าแล้วถ้าอยู่ข้างนอกล่ะมุม1มุม2มุม7มุม8เราก็เรียกมันว่ามุมภายนอกค่ะ เราก็จะเรียกพวกนี้ว่าเป็นมุมภายนอกอยู่นอกเส้นขนาน คู่นี้จะเป็นมุมภายนอก ตัวนี้จะเป็นภายนอก แสดงว่า8มุมเป็นภายใน4เป็นภายนอก4โอเคนะคราวนี้ ถามว่าไอ้8มุมเมื่อกี้ที่เขียนให้ดูเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราต้องจำหรือต้องรู้ก่อนที่เราจะไปสอบก็คือ มันจะมีมุมทั้งที่มุมขนาดเท่ากันแล้วก็รวมกันได้180ด้วยถามว่ามีเทคนิคการจำยังไงเรามาดูขนาดที่มันเท่ากันก่อน หนึ่งเลยน้องจะรู้จักที่เรียนมาก็คือมุมแย้งใช่ไหมมุมแย้งในที่นี้เดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดู ลักษณะเส้นขนานปุ๊บมีเส้นตัด1เส้น เอาหลายๆรูปแล้วกันเนาะจะได้ดูง่ายหน่อย หรือจะเป็นแนวนี้ก็ได้แล้วแต่อ่ะ ปึ๊บตัด คราวนี้มุมแย้งในที่นี้มันจะเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามใช่ไหม มุมที่อยู่ตรงข้ามถ้าน้องจำได้เนี่ยมันจะอยู่คนละข้างกันของเส้นตัดแต่ต้องเป็นมุมภายในทั้งคู่นะ เช่นอันนี้เขาเรียกว่ามุมแย้งหรือ มุมนี้อันนี้เป็นมุมภายในถ้าเราอยากหามุมแย้งของมันก็จะเป็นมุมนี้สองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากัน หรือถ้าเราสนใจมุมนี้มุมที่มีขนาดเท่ากับมุมที่เราสนใจก็จะเป็นมุมนี้อยู่คนละด้านกันของเส้นตัดแต่เป็นมุมภายในทั้งคู่บางคนบอกว่าบางทีหนูไปเจอก็จะสับสนไม่รู้ตรงไหนจะเป็นแย้งกับอะไรพี่ให้จำง่ายๆว่า Z shape จำง่ายๆว่า Z shape น้องลองลากเส้นไฮไลท์ตรงนี้นะเห็นไหมว่ามันจะคล้ายๆตัว Z มันจะครอบคลุมมุมตรงนี้ที่เราระบายสีไว้เลย คล้ายๆตัว Z แต่กลับทางเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมแย้งจำง่ายๆว่า Z shape หรือลองมุมนี้ก็ได้ลองลากมามันจะคล้ายๆตัว Z เห็นไหมคะ Z กับ S Z กับ S จำง่ายๆหรือทางนี้ก็ได้ พี่ลองระบายปึ๊บเราจะเห็นมุมตรงนี้แหละ อันนี้จะอยู่ในตัว Z ของเรา โอเคไหมอันนี้คือมุมแย้งเพราะฉะนั้น Z shape คือมุมที่มีขนาดเท่ากัน ถัดไป อันนี้ มุมตรงข้าม มุมตรงข้าม ตรงนี้นะ พี่วาดรูป3ขอ3รูปเหมือนเดิมอยากให้จำเป็นตัวอักษรเพราะว่าเวลาเราจำเป็นตัวอักษรมันจะง่ายกว่าไง ถามว่าเป็น X shape ยังไงคะมุมตรงข้ามคืออยู่ตรงข้ามกันเห็นไหมเหมือนคนที่หลังบ้านชนกันตรงนี้หลังบ้านชนกัน หนูลากหนูจะได้ X shape ค่ะจำเลยสองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากัน ถ้าพี่ลองมุมนี้ปึ๊บ นี่คือตรงข้ามกันลองลากผ่านปึ๊บตรงนี้ อันนี้ก็จะได้ X shape เหมือนกันเห็นไหมตรงนี้จะเป็น X shape หรือ เอาด้านไหนดีเอาตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างปึ๊บนี่ก็จะเป็นไงลองลากปึ๊บน้องจะเห็นเลยว่ามันเป็น X shape เหมือนกัน เห็นไหมจำง่ายๆเพราะฉะนั้นมุมตรงข้ามจำว่า X shape มีขนาดเป็นไงเท่ากัน ถัดไปเมื่อกี้สลับข้อเนาะจริงๆข้อนี้ต้องมาก่อนอีกอันนึงชื่อมันยาวมากเลยมุมภายในและมุมภายนอกแสดงว่าอันนึงเป็นภายในอันนึงเป็นภายนอกใช่ไหม อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดบางคนบอกมันยังไง อ่านชื่อก็งงแล้วมันยังไงลองวาดรูปดูดีกว่า ลองวาดรูปดูดีกว่าอันนี้นะขอสัก3รูปเหมือนเดิมวาดหลายๆทาง เดี๋ยวพอเราอธิบายเนื้อหาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลองทำโจทย์กัน2ข้อที่ทิ้งโจทย์ไว้ให้อาทิตย์นี้แล้วกันอ่ะโอเคถามว่า F shape ในที่นี้ข้อนี้ขอระบายสีเนาะจะได้ดูง่ายตัว F เห็นไหมมันจะต้องมีไง หน้าตามันต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือ F แต่ว่ามันนอนหงายอยู่ มุมนี้ค่ะกับมุมนี้อันนี้คือมีขนาดเท่ากัน โอเคนะอันนี้คือมีขนาดเท่ากันหรือ F กับทางอีกทางหนึ่งได้ไหม นี่แบบนี้อันนี้พี่ก็นับว่ามันเป็นตัว F เหมือนกัน เห็นไหมมุมนี้กับมุมนี้จะเท่ากัน จำเอาง่ายๆก็คือตัว F เนาะ ถัดไปเราลอง แบบไหนดีให้น้องดูนี่อ่ะพี่ขอกลับทางนี้แล้วกันอันนี้ก็คล้ายๆเป็นตัว F เหมือนกันใช่ปะอันนี้ก็เป็นตัว F เหมือนกันสองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากันค่ะสองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากัน พอไหวไหมเพราะฉะนั้นมุมที่มีขนาดเท่ากันถ้าอยากทำโจทย์เรื่องเส้นขนานแม่นๆจำ3ตัวอักษร มีตัว F มีตัว X แล้วก็มีตัว Z โอเคไหม มี F มี X แล้วก็มี Z 3ตัวนะขอ3ตัวถัดไป มุมที่รวมกันเราได้180อันนี้มีแค่2อันค่ะ1เลยเขาเรียกว่ามุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เป็นมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด สั่งรูปเหมือนเดิมละกัน ให้จำว่า C shape ถามว่า C ยังไง ตัว C ยังไงพี่ลองลากฟืบ ลากผ่านเส้นขนานลงมาเส้นตัดแล้วก็ไปที่เส้นนี้อีกรอบหนึ่งเห็นมุมนี้ไหมคะ นี่เราลากแล้วเราจะได้คล้ายๆตัว C แต่มันจะอาจจะกลับทาง หรือลองมาลากตรงนี้มั้ง ลากเส้นขนานผ่านเส้นตัดแล้วก็กลับไปทางเดิมคล้ายๆเราลากตัวอักษรตัว C สองมุมนี้จะมีขนาดเมื่อกี้พี่พูดผิดใช่ไหมรวมกันแล้วได้180บวกกันได้180บวกกันได้180นี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือรวมกันได้180หรือถ้าเราไปเจอรูปแบบนอนหงายอย่างนี้ปึ๊ดอันนี้นะ สองมุมนี้จะรวมกันเราได้180นี่เหมือนกันนะเช่นถ้าด้านนี้สมมติตรงนี้เป็น เท่าไหร่ดี60ละกันสมมติตรงนี้เป็น60อีกฝั่งหนึ่งรวมให้ได้180ก็คือจะเป็น120แบบนี้อันนี้คือ C shape โอเคไหม ถัดไปอีกอันนึงที่ต้องจำมุมประชิด มุมประชิด มุมประชิดคือมุมที่อยู่ติดกันค่ะ อยู่ติดใช้แขนร่วมกันเลยเหมือนเพื่อนบ้านเราที่ใช้กำแพง ฝาบ้านเดียวกันกับเราเงี้ย เอาแนวนี้แล้วกันอ่ะถามว่ามุมประชิดลากแล้วน้องจะได้คล้ายๆเป็นตัว T อย่างเช่นสมมุติเอาตัว T แบบ T ที่เราเขียนปกติกันนะอ่ะแบบนี้เห็นไหมคล้ายๆตัว T สองมุมนี้จะรวมกันแล้วได้180โอเคไหมหรือนอนแบบนี้ก็ได้เป็นตัว T หมุนมาทางนี้นิดนึงอันนี้ก็เป็นตัว T เหมือนกันรวมกันได้180สองมุมนี้นะหรือพี่จะตะแคงมาทางนี้ แบบนี้อันนี้ก็นับว่าเป็นตัว T เหมือนกันโอเคไหมสองมุมนี้รวมกันจะได้180จำได้แล้วเนาะรวมกันได้180มีแค่ตัว C กับตัว T นะมีแค่2ตัว คราวนี้ก่อนที่เราจะทำโจทย์เส้นขนานแล้วแม่นๆเก่งๆเนี่ยหนึ่งเลยน้องต้องจำสมบัติมุมภายในของรูปเหลี่ยมได้อย่างน้อยสามเหลี่ยมต้องรู้ว่าสามมุมนี้บวกกันได้180สี่เหลี่ยมรวมกันสี่มุมนี้บวกกันได้360จำขยับขึ้นไปถึงห้าเหลี่ยม แล้วก็หกเหลี่ยม ถ้าห้าเหลี่ยมก็คือเอา360บวกกับอีก180ก็จะได้540หกเหลี่ยมน้องก็บวกจากเลขเนี้ยค่ะอีก180หนูก็จะได้720โอเคเนาะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมที่บางข้อมันต้องใช้ คราวนี้ถามว่า ข้อที่2เส้นตรงต่อให้ยาวเท่าไหร่ก็ได้ จากโจทย์ข้อนี้เนี่ย เขาให้มาว่า อันนี้นะเขาให้มาว่าสองเส้นนี้เป็นเส้นขนาน เห็นไหมว่าตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นตัดใช่ปะเส้นตัดของเรา มันตัดตรงนี้แต่ปรากฏว่า มันเหมือนเส้นตรงมันยาวไม่พอเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วพี่จะแนะนำว่าให้ทำยังไงให้เติมเส้นแล้วเราจะเติมมุมได้เยอะกว่าเติมตรงนี้เลยค่ะต่อให้ยาวออกไปอีกพอยาวออกไปอีกเนี่ยเราจะหาความสัมพันธ์พวกมุมแย้ง Z shape อะไรพวกนี้มันจะได้เยอะมาก เช่นถ้าน้องอยากได้มุมนี้นี่เลยมันจะโยงหากันได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นให้เติมเส้นโอเคปะหรือถ้าสมมติว่า ไปเจอแบบนี้เห็นไหมเส้นขนานมันคือ2เส้นนี้เนาะปรากฏว่าเส้นตรงตรงนี้มันดูแปลกๆถามว่าอยากเติมอะได้ไหมได้บางข้อเติมแล้วมันมีประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นเราเติมค่ะเราใช้วิธีการเติมเส้นมันหักอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่น้ำจะลองเติมยังไง เติมตรงนี้อยากให้มันยาวลงมาเติมได้ไหมเติมได้แต่ว่าหนูลากให้มันตรงกับแนวเดิมนะอันนี้เติมได้เผื่อว่าเราจะไปหาC shape มาหาฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเติมเส้นได้ให้มันยาวออกไปอีก หรือ อีกเทคนิคหนึ่งที่เราควรจะรู้คือ เส้นคู่ขนานเนี่ย เติมเส้นคู่ขนานเดิมที่มันมี2เส้นเราสามารถเติมเส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เติมได้หมด โดยเฉพาะบางข้อที่แบบเส้นขนานแล้วตรงกลางมันมีรอยหักแบบนี้ค่ะพี่แนะนำว่าขอเขียนทับไปในนี้เลยแล้วกันเนาะให้เติมเส้นอีกเส้นหนึ่งขนานกับคู่เก่านะตรงรอยหักเป๊ะเลย แล้วโจทย์มันจะง่ายขึ้นเยอะการทำโจทย์มันจะง่ายขึ้นเยอะหรือถ้าแบบเส้นขนานเรามันคือมีแค่2เส้นนี้ใช่ไหมปรากฏว่าระหว่างทางรอยหักมันเยอะมากเติมทุกจุดที่มีรอยหักเลยค่ะแต่ขออย่างเดียวคือขอให้ขนานกับเส้นเดิม โอเคไหมขอให้ขนานกับเส้นคู่เดิมที่มีอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเทคนิคมันมีแค่นี้เอง เดี๋ยวเราลองทำโจทย์กัน เมื่อวานฝากไว้1ข้อสำหรับข้อนี้บางคนก็มีเข้ามาตอบแหละแต่ยังไม่ได้เฉลยว่าใครตอบถูกบ้างสังเกตไหมว่าข้อนี้มันมีเส้นขนานอยู่2เส้น ใช่ปะ ปรากฏว่าระหว่างทางตรงนี้มันมีรอยหักเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนเมื่อกี้ที่แนะนำพี่บอกว่าให้เติมเส้นตรงใช่ปะเพิ่มกี่เส้นก็ได้ขอให้ขนานกับเส้นเก่า อ่ะคราวนี้เขาบอกว่าเขาอยากได้มุม x คือตรงนี้เนาะเขาอยากได้มุม x เราทำยังไงอะเราก็เติมเส้นขนานก่อนเมื่อกี้ตามที่อธิบายไป อ่ะขอเติมเส้นขนานคู่นี้ก่อน อันนี้นะเส้นที่1ขอขนานอีกอันหนึ่งอันนี้เส้นที่2อ่ะถามว่าเติมแล้วมันมีประโยชน์ยังไงขอขยายนิดนึง ตรงนี้นะอ่ะอย่างน้อยเรารู้ว่าเรามีมุม38อยู่ตรงนี้ถ้าสมมุติ ขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ ขอลบตรงนี้ก่อนเรารู้ว่าเทคนิคหนึ่งที่เมื่อกี้พี่สอนไปเรารู้จาก Z shape ถูกไหม เพราะฉะนั้น Z shape มันคือมุมที่มีขนาดเท่ากัน เราได้ด้านหนึ่งของ x แล้วนะตรงนี้ก็จะ38ด้วยโอเคไหมอ่ะคราวนี้พอตรงนี้ก็38ด้วยนั่นคือสมบัติของ Z shape หรือมุมแย้ง เราไปต่อไม่ได้ละเพราะเราไม่รู้ว่าที่เหลือมันหักลบอีกเท่าไหร่ใช่ป่ะเราย้อนมาดูด้านล่าง เรารู้ว่ามุม25อยู่ตรงนี้เราลองลาก Z shape ดูสิ นี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้เนี่ยมันก็ต้อง25ด้วยสิเพราะว่ามันเป็น Z shape ไง พอตรงนี้ต้อง25ด้วย เราลบเลขเก่งอยู่แล้วเรารู้ว่ามุมทั้งหมดตรงนี้มัน67ใช่ไหมเราหักลบเลขข้างล่างตรงนี้เล็กๆออกไป25เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้ของเราตรงนี้นะเราจะเหลืออยู่อีก42องศาถูกไหมเราจะเหลืออยู่อีก42องศา เหมือนเดิมเราใช้มุกเดิม Z shape ลากจากตรงนี้ผ่านเส้นตัดแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ไปฝั่งนี้มันจะได้ตัว Z ใช่ปะมันจะเก็บมุม 42 ไปประกบกับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็เลยเจอว่าอ๋อตรงนี้ก็จะ 42 ด้วย มันคือสมบัติของมุมแย้งนะ Z shape นะ เราก็เลยรู้เลยคราวนี้มุม x ของเราที่กว้างขนาดตรงเนี้ยมันมาจากมุม 38 รวมกับมุม 42 ค่ะ จบแล้วข้อนี้ง่ายใช่ไหม38 องศาบวก 42 องศา ข้อนี้เลยได้ 80 องศา นั่นคือคำตอบ บางคนที่ตอบมาถูกด้วยใช่ไหมตอบ 80 โอเคเนาะอ่ะข้อถัดไป รูปนี้ดูซับซ้อนนิดนึง เขาอยากได้มุม A กับมุม B ใช่ปะบวกกันบวกกันได้เท่าไหร่ ซึ่งเส้นขนานเดิมทีให้มาแค่2เส้นนี้นะปึ๊บ2เส้น ถามว่า เราต้องเติมเส้นตรงไหนไหม ข้อนี้คงไม่ต้องใช่ไหมคงไม่ต้อง เราดูว่าเราจะใช้สมบัติอะไรมาช่วยดีกว่า 1 เลย เราจะรู้ว่า109ตรงนี้ ถ้าพี่ลากเชือกตรงนี้มันคือ C shape ถูกไหม เพราะฉะนั้นมุมนี้บวกกับตรงนี้มันจะต้องได้180หักลบอย่างรวดเร็ว ตรงนี้จะเกิดจาก180ลบ109ก็คือ71องศา ถูกไหม71องศาอ่ะเราใช้ C shape ไปแล้วนะ ถัดไป อีกอันนึงที่เราคุยกันเมื่อกี้ พี่จะมาหา B แล้ว ใครบางคนมองออกแล้วเห็น X shape ไหมคะ เห็น X shape ไหมเพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้มันจะเท่ากันเนาะ มันเป็นตัว x มุม B ของเราก็เลยเป็น70มุม B ของเราก็เลยเป็น71องศา ได้ค่า B แล้วนะ เรายังขาด A ถูกไหม เรายังขาดค่า A แต่ว่ามันคิดได้ด้วยหลักการเดิมเลย ขอลบตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ได้ B 71แล้วเนาะ C shape ก่อนเลยของ62ฟืดเห็นไหม ถ้าตรงนี้62ไอ้นี่เป็นเท่าไหร่เอ่ย ไอ้เจ้านี่เป็นเท่าไหร่ รวมกันบนล่างต้องได้180เอา180ลบ62เพราะฉะนั้นมุมด้านล่างตรงนี้จะได้ขนาดเป็นเท่าไหร่เอ่ย62ตรงนี้จะได้118องศาถูกไหมคะ จะได้118องศา ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ได้118คราวนี้หนูจะเห็นว่ามันมี x shape ที่มุม A เราสามารถ ใช้สมบัติของมุมตรงข้าม ถ้าเจ้านี่118ตรงนี้ก็118ด้วย ตรงนี้ก็จะ118ด้วย ใช่ไหมมันเป็น x shape นั่นหมายความว่าเราได้ค่า a ค่า b แล้วใช่ปะจบแล้วข้อนี้ a บวก b เราจับ71บวกกับ118 ได้9 7บวก8ตอบเท่าไหร่เอ่ย189องศาใช่ไหมไม่ยากเนาะไม่ยากพอไหว โอเคไว้เจอกันโอกาสหน้าแล้วเดี๋ยวจะมา อัดคลิปดีๆให้ดูกัน ค่ะ